ประวัติหมู่บ้านบ้านแท่น บ้านแท่นตั้งอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัด มีอาณาเขตติดกับอำเภอข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดกับ อำเภอชุมแพและหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น ทิศตะวันออกติดกับอำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ทิศใต้ติดกับอำเภอแก้งคร้อ ทิศตะวันตกติดกับอำเภอภูเขียว อำเภอบ้านแท่นแบ่งออกเป็น 5 ตำบล 66 หมู่บ้าน ได้แก่ ตำบลบ้านแท่น ตำบลสามสวน ตำบลสะพัง และตำบลบ้านเต่า ตำบลหนองคู และประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น 6 แห่ง ในอำเภอบ้านแท่น มีจำนวนประชากรประมาณ 45,401 คน ความหนาแน่น 14 คน ต่อตารางเมตร หรือ 380 คนต่อตารางไมล์ ประวัติความเป็นมาของอำเภอบ้านแท่น ณ บริเวณบ้านแท่นแห่งนี้ เป็นที่ซึ่งอุดมสมบูรณ์มาตั้งแต่โบราณกาล ได้เป็นที่ตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัยของผู้คนมาหลายสมัย ก่อนที่บรรพบุรุษของชาวบ้านแท่นปัจจุบันจะเข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัย เป็นมาตุภูมิที่ชาวบ้านแท่นภาคภูมิใจรักและหวงแหนยิ่ง บริเวณบ้านแท่นในอดีตเมื่อ 60 ปีมาแล้วนั้น เป็นบริเวณที่ พบมีแหล่งโบราณสถานและโบราณวัตถุอยู่ทั่วไป อาทิเช่น ลานพระแท่น วัดเก่า ท่าสิมนาโหลง องค์พระแท่นบัลลังก์ แท่นบัลลังก์ พระพุทธรูปหล่อและพิมพ์ขนาดเล็กที่ขุดพบจำนวนมาก หินแกะสลักนางเปลือย และทางน้ำที่เชื่อว่าเป็นคูเมืองโบราณ แต่ปัจจุบันโบราณสถานส่วนมากก็ได้เสื่อมสภาพไปมาก และบางแหล่ง ถูกแปรสภาพ เป็นที่อยู่อาศัยไปมากแล้ว และสำหรับพระพุทธรูปขนาดเล็กที่ขุดพบนั้นก็สูญหายไปแทบหมดแล้วเช่นกัน จึงมีผลทำให้การศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาของบริเวณบ้านแท่น กระทำได้ยากและขาดข้อมูลสำคัญด้วย ดังนั้นการขุดสำรวจทางโบราณคดีในบริเวณแหล่งโบราณสถานดังกล่าว และการติดตามโบราณวัตถุที่สูญหายกลับมาใช้ประโยชน์ในการศึกษาจึงมีความจำเป็นและความสมควรในการดำเนินต่อไปอย่างยิ่ง
คุณตามีชื่อว่าอะไรคะ
พ่อเฮียโชคบัณฑิต
อยู่บ้านใดจ๊ะ
เรื่องบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิหมู่3
คุณตาเรียนรู้ภูมิปัญญาการสานกระติบข้าวได้มาโดนใดจ๊ะ
โดย10 กว่าปีแล้ว
เรียนรู้จากไผจ๊ะ
เห็นอยู่เบิ่งเอาแล้วก็มาเลยมาเบิ่งของเพิ่นเฮ็ดสานแล้วบัดนี้เจ้าของก็เลยมาเฮ็ดเอาเอง มาสานเอง
แล้ววิธีการทำการเลือกไม้ไผ่ตา
แต่มือไทยเขาก็เอาท้องพอดีงามศอกคืบ ศอกกว่า มักน้อยๆน้อยใหญ่ปานใดเขาก็ เฮ็ดเอา เพิ่นนั้นคู่เพิ่นนี่คู่จังซี้ ก็ว่าคันนี้คู่ใหญ่จังซี้ก็100 100คู่ คันเอาน้อยพอดีพองามจังก็50 30แล้วแต่เขาสิเอามักน้อยมักใหญ่ปานใด เฮ็ดแล้วคันบอกก็ติดมาเบิ่งพร้อมอยู่หั่นเต็มอยู่
แล้วอันคุณตาเฮ็ดจั่งใดล่ะจ๊ะอันนี้มาเฮ็ดอะ
สานแล้วบาดนี้พอจะว่าสานแล้วเขาก็มาสานฝาอัดมันฝาอุดมันอุดมันแล้ว แล้วบาดนี้เขาก็หาไม้มาเฮ็ดตีนเอา อันนั้นก้านตาล มาซอดีๆมาเฮ็ดเป็นตีนมันแล้วก็ตีนโค้งไว้ แล้วบาดนี้ตากให้มันแห้งแล้วเด้เดี๋ยวเขาก็มา มัดดีๆแล้วเขาก็มาหยิบ ใส่กระติบข้าวหยิบแล้วก็เฮ็ดเป็นงางอ้อม นั่นตอนเรามันก็โหลดหยิบแล้วแบบนี้เฮ็ดสายใส่ หน้าพายจนว่าเขาก็มาซื้อเขาจนว่า
นอกจากสานกระติบข้าวตาเฮ็ดอันใดเป็นแหน่
เอาเฮ็ดซุแนวกระตาก็เฮ็ดเป็นกระตาก็ กระตาบาดนี้ก็รอบ ใส่ จังซี้ตะเข็งค้อนหำเอาข้ามาสานมันก็ตะเข็ง ค้อนเขาที่ก็มี สานได้เบิดซุแนว ยังอีกแน่ <laughs> จน ทำไปทำมาก็บ่มีความเว้าเลย
นั่นล่ะ
จนน่ะ
เอ้ยขอบคุณคุณตาเลยนะ